นอกจากแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นแล้วในช่วงกระแสโลกเราจะมาเกาะติดสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เอกวาดอร์ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ประสบภัยต้องอาศัยอยู่กลางแจ้งค่อนข้างมากก็เริ่มมีความกังวลกันเรื่องของโรคระบาดเพราะว่าพออยู่กลางแจ้งก็เสี่ยงจะถูกยุงกัดเพิ่มมากขึ้นแล้วในอเมริกาใต้ก็เพิ่งจะมีการระบาดของไวรัสซิก้าไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าพูดจริงๆแล้วสถานการณ์ในเอกวาดอร์นั้นน่าวิตกกว่าญี่ปุ่นหลายเท่านะคะ เพราะว่าโครงสร้างอาคารเนี่ยก็ไม่ได้มาตรฐานเหมือนที่ญี่ปุ่นก็พังถล่มลงมาเยอะมาก ผู้นำของเอกวาดอร์เนี่ยถึงกับออกมาบอกเลยนะคะว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะต้องเพิ่มขึ้นอีกอย่างแน่นอน เพราะว่ามีคนอีกจำนวนมากที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังนะคะ ผู้นำเอกวาดอร์นะคะก็ได้เร่งเดินทางลงพื้นที่นะคะเพื่อไปเยี่ยมผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว แล้วก็มีการประเมินมูลค่าความเสียหายว่าน่าจะสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตในเอกวาดอร์นั้นเพิ่มสูงกว่า 400 คนแล้ว แล้วคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ ประธานาธิบดีราฟาเอล กอเรอา ซึ่งเป็นผู้นำของเอกวาดอร์นะคะได้เดินทางลงพื้นที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหว แล้วก็ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยในเมืองพีเดอร์นาเลส หลังยกเลิกการเดินทางเยือนอิตาลีกลางคัน แล้วก็รีบเดินทางกลับประเทศทันที เพื่อมาดูแลการให้ความช่วยเหลือจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 7.8 ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 413 คน ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 2,500 คน ซึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตมีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วย เป็นชาวแคนาดา 2 คน แล้วก็โคลัมเบีย 5 คน ประธานาธิบดีกอเรอาได้กล่าวระหว่างการลงพื้นที่ว่า คาดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นอีก และประเมินมูลค่าความเสียหายและการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย น่าจะสูงกว่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐและระบุว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดของเอกวาดอร์ในรอบ 70 ปี ในขณะที่ทีมกู้ภัยยังคงเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตในซากปรักหักพัง ท่ามกลางความวิตกกังวลของสมาชิกในครอบครัวของผู้สูญหาย ที่บางคนก็ใช้มือเปล่าค้นหาญาติตามซากอาคารบ้านเรือนที่พังถล่ม ขณะที่ทีมกู้ภัยนานาชาติจากสวิตเซอร์แลนด์ สเปน และก็อีกหลายประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกา เดินทางถึงเอกวาดอร์แล้ว เพื่อเข้าร่วมภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิต นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายประเทศที่เสนอความช่วยเหลือมาให้เอกวาดอร์ โดยสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR ก็ประกาศว่าเตรียมจะจัดส่งเครื่องบินลำเลียงความช่วยเหลือที่จำเป็น ซึ่งก็รวมถึงเต็นท์และมุ้งกันยุงเพื่อป้องกันไวรัสซิก้าไปให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเอกวาดอร์ ขณะที่ธนาคารโลกหรือ World Bank ก็เตรียมให้วงเงินสินเชื่อแก่เอกวาดอร์เป็นเงิน 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อใช้ฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งการฟื้นฟูก็อาจจะใช้เวลานานหลายเดือนหรือหลายปี แผ่นดินไหวขนาด 7.8 ได้สร้างความเสียหายอย่างหนัก โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของเอกวาดอร์ ซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์กลางแผ่นดินไหว ทางการต้องประกาศภาวะฉุกเฉินและระดมทหาร 10,000 นาย ตำรวจอีก 3,500 นาย เข้าไปในพื้นที่ภัยพิบัติ ขณะที่มี after shock เกิดตามมาถึง 230 ครั้ง เมืองพิเดนาเลสซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์กลางแผ่นดินไหวเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด นายกราเบรียล อัลซิวา นายกเทศมนตรีของเมือง เปิดเผยว่าเมืองทั้งเมืองพังราบอาคารบ้านเรือนและก็โรงแรมที่พักของนักท่องเที่ยวต่างชาติพังถล่ม คาดว่ายังมีผู้เคราะห์ร้ายอีกหลายร้อยคนถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ส่วนเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น รัฐบาลกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยประมาณ 100,000 คนที่ไร้ที่อยู่อาศัย และก็กำลังรอคอยความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่เข้าไปอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ขณะที่สื่อท้องถิ่นพากันรายงานถึงปัญหาในการส่งความช่วยเหลือ ซึ่งรวมถึงอาหารและก็สิ่งของที่จำเป็น นายคาซูฟูมิโอนิชิ นายกเทศมนตรีของเมืองคุมาโมโตะต้องทวิตข้อความขอโทษ หลังจากมีเสียงร้องเรียนถึงความช่วยเหลือที่ล่าช้า แล้วก็ขอให้ผู้ประสบภัยนั้นอดทนรอ โดยให้ความมั่นใจว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในไม่ช้า ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นนะคะ ล่าสุดเพิ่มเป็น 44 คน แล้วก็บาดเจ็บมากกว่า 1,000 คนค่ะ